ป้อนข้าวแม่ทำนู่นนี่ <chuckles> ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกำลังคุยกันถึงเรื่องแม่ <laughs> ค่ะ
เอาละค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจประคองใจนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ คลิปนี้ก็จะมาประคองใจท่านที่โทษตัวเองมากเกินไปค่ะ ครูเอ็มเคยโทษตัวเองไหมคะ
อืม คือส่วนใหญ่อะ เป็นมากลับมาที่ตัวเองมันก็จะเบาหน่อยแต่ถ้าเราไปเหมือนกับว่าเพราะเธอนั่นแหละเพราะเธอนั่นแหละ มันขุ่นอะ
แต่ทีนี้บาง
ก็เป็นว่าเออเป็นฉันเองอืมฉันมันไม่ดีเองแล้วก็จบไปอะค่ะ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะอันนี้คือโทษตัวเองแล้วจบไปคือโอเคแต่บางท่านเนี่ยยังวนเวียนอยู่กับความไม่สบายใจแล้วก็โทษตัวเองเช่นอาจจะโทษตัวเองว่า
อือหือ
เราไม่ดีพอ
อือหือ
หรือโอเค เราดันมาจนเอาตอนแก่
ค่ะ
หรือเรามาทำธุรกิจพลาดเอาตอนอายุมาก
อืม
หรือแต่แล้วเราก็เป็นภาระคนอื่นเขาเนาะ
อือหือ
นี่ทั้งหมด เป็นการโทษตัวเองนะหรือถ้าแฟนเลิกไปเพราะเราไม่ดีพอเราไม่ดีกับเขาเองอะไรก็โทษตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
คือ
ถ้าบางท่านก็เกิดความไม่สบายใจแบบเนี้ย นะคะ นะ
อือหือ
ทีนี้ก็เลยอยากจะให้คำแนะนำสั้นๆเพราะเวลาเราทำคลิปสั้นๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะพูดยาว เวลาที่โทษตัวเองเนี่ย เขียนเลยค่ะว่า โทษตัวเองเรื่องอะไร เพราะเมื่อสักครู่อ่านคลิปให้คิดดีมี
อืม
EQ แล้วก็อธิบายเรื่องนี้เหมือนกันว่าท่านใดที่เข้าเรียนในคิดดีมี EQ ก็จะได้รับฟัง คลิปนี้นะคะ เนี่ย โทษตัวเองเรื่องอะไรอย่างเช่นโทษตัวเองเรื่องจุดๆดูแลพ่อไม่ดีเนาะ
อือหือ
หรือดูแลพ่อไม่ดีพอเนาะอ่ะหรือ ชอบตวาดแฟนเนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเรื่องที่โทษตัวเอง นะคะหรือทำกิจการเจ๊ง เนี่ยโทษตัวเอง
อืม
เขียนไปเลยค่ะ
แล้วก็วนอยู่อย่างนั้น ค่ะ
ว่าเรื่องอะไรนะคะ
อือหือ
ความถี่ในการโทษตัวเอง
ค่ะ
ทุกวัน ระบุ
เออความที่ ว่าวนกี่รอบ
ทุกวัน ทุกอาทิตย์
บันลงบันทึกไว้ค่ะค่ะอือหือ
นาน เขียนเลยคือเราจะได้ทั้งหมดที่จะได้เห็นภาพเห็นวิธีการเห็นภาพที่เราโทษตัวเองเนี่ย มันใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราโทษตัวเองเพื่ออะไร เพื่อที่จะขยี้
อืม
ให้มันยิ่งแบบแย่ลงไป หรือเราโทษตัวเองเพื่อสถานการณ์มันดีขึ้น
อือหือ ให้มันดีขึ้นอือหือ
แน่นอนที่สุดการโทษตัวเองมันทำให้เรารู้สึกแย่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็
คือก็ต้องมีเป้าหมาย
มีคำว่าเป้าหมายแล้วเก่งมากครูเอ็ม แล้วเราก็ต้องเขียนว่าแล้วไอ้เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเรามันคืออะไร
อือหืออือหือ
แล้วไอ้การโทษตัวเองของเราเนี่ยมันทำให้เราไปถึงเป้าหมายไหม เสร็จแล้ว
อืม
เขียนแล้วก็อ่านเขียนเสร็จ
น่าสนใจ
แล้วอ่านเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องถ้ากลับก็กลับมาที่ว่าเราโทษตัวเองเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเนี้ย นะคะ เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติไหม เป็นเรื่องอะไร
อือฮึ
หรือบางทีอาจจะโทษเองแค่เรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนแค่คิดวนและคิดผิดทางเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อันเนี้ยเราก็จะเห็นภาพแล้ว นะคะพอเห็นภาพแล้วเนี่ยเราก็จะมีสติในการที่จะดึงกลับมาแล้วไม่โทษตัวเองคือการฝึกให้อภัยตัวเอง
อือฮึ
คนเราผิดพลาดได้แล้วก็ให้อภัยตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเรายังอยู่ในวงจรของการโทษตัวเอง อยู่อย่างเนี้ย ทุกวันทุกวันทุกวันก็รู้วิธีต่างๆว่าจะต้องทำยังไงต้องให้อภัยตัวเองก็รู้วิธีแต่หลุดขึ้นมาไม่
อือฮึ
เหมือนตัวเองขึ้นมาไม่ได้อันนี้ต้องไปพบจิตแพทย์
ค่ะ อืม
ถ้าจะมีวิธีช่วย
เดี๋ยวนะคะในกรณีว่าเราบันทึกแล้วเราเขียนแล้วแล้วเหมือนมันก็ไม่หลุดมันก็ไม่ได้ดีขึ้นก็ต้องไปพบคุณหมอ
คือ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการบันทึกแต่ว่าบันทึกนะบันทึกแล้วเราคิดเนี่ยพอมันคิดแล้วมันจะคิดได้
อ๋อ
แต่ถ้าเราบันทึกแล้วแล้วไงล่ะแล้วไงแล้วไงเนี่ยอันนี้ต้องไปพบหมอ
ค่ะ
เพราะว่า
มันเหมือนเราช่วยตัวเองไม่ได้ละอือฮึ
มันคิดไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าโดยคนปกติเนี่ย
ค่ะ
ไล่สเต็ปเนี่ยเรื่องอะไรเหรอที่โทษตัวเอง ก็เรื่องผ่านมาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะคิดได้เองว่าเราไม่ควรคิดเรื่องนั้นแต่ถ้าสมมุติว่า
อืม อืม อืม
เราไปโทษตัวเอง แล้วเราก็โทษอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอที่เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหความถี่ของการโทษตัวเองนี่ตายแล้วนี่เราโทษทุกครึ่งวันเลยเหรอ
ค่ะ <chuckles> เยอะมาก
เห็น อย่างนี้
วนอยู่นั่นแหละ
เราเห็นอย่างนี้เราต้องเลิกแล้วเราต้องเลิกแล้วหรือจะโทษเพื่ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราก็เขียนแล้วแต่มันก็ไม่สามารถที่จะอะไรได้เลยเขียนแล้วอ่านแล้วไม่สามารถที่จะอะไรได้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องไปพบแพทย์
อืม
อย่าไปอายว่าโอ้เราต้องไปพบจิตแพทย์อย่าไปอายเพราะบางทีเราจะต้องมีคนช่วยเหลือนะ คะ
ค่ะ แต่การเขียนมันช่วยเนี่ยให้เรามีสติมากขึ้นนะ
เขียนคือให้เราเข้าใจนั่นเอง
อา คือมัน
นะ
อ่าใช่ให้มันมีสติอะค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจโดยที่แบบไม่ได้ไปท่องอ่ะเราทำความเข้าใจ บทเรียนบทนี้ด้วยตัวของเราเองจากการทบทวนความคิดของเราอ่ะ นะแล้วเราสะท้อนความคิดสะท้อนพฤติกรรมออกมาเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วเราก็จะเลือกได้ว่า
อือฮึ
เราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนอ่ะ ไอ้ก้อนความทุกข์ก้อนความสุขเราจะวิ่งไปหาก้อนไหนอ่ะ
อือฮึ
ทางความสุขกับความทุกข์เราจะวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ค่ะ เรามีสติมากขึ้นมันก็จะวิ่งถูกทางแล้ว
แต่ที่เราคิดว่าเราอ่ะ
<chuckles> อือฮึ
มีสติแล้วนะแต่เราโอ้เราอดไม่ได้เลยที่จะไปในทางความทุกข์อันนี้ทั้งที่เราก็เห็นอยู่แล้วแหละอันนี้เราขึ้นไม่ได้เราขึ้นไม่ได้ต้องไปหาจิตแพทย์ให้ช่วย
อืม ต้องหาตัวช่วยค่ะต้องหาคุณหมอค่ะ
ให้เล็กน้อยแล้วยาต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเพราะว่า
อือฮึ
ภายใต้การควบคุมของจิตแพทย์น่ะไม่เป็นไรแต่ไปพบจิตแพทย์น่ะจะดีที่สุดถ้ามันเราขึ้นไม่ได้ ด้วยตัวเอง อันนี้แนะนำนะคะ
อืม
<chuckles> ดีกว่า
ใช่ เหมือนเราจะได้
วน
recheck ตัวเองด้วย
ใช่
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะ
อือฮึ
ประมาณค่ะก็ขอบคุณ
ค่ะ
Dr. Ames James นะคะที่สนับสนุนรายการประคองใจในวันนี้ค่ะท่านไหนที่ต้องการให้เราสองคนประคองใจก็ส่งข้อความมานะคะหาเราสองคนค่ะทาง inbox นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ